โอ้โห บรรยากาศครับก่อนเข้าในวังเนาะแม่นี่เลยบรรยากาศอยู่หน้าวังทุกคน ผู้คนมากมายเหลือเกินครับแม่วันนี้ช่างบ้านบ้านใจจะไปกินข้าวในวังครับ เราจะไปหาอะไรกินซะหน่อยเนาะในวังนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในวังกันเนาะนี่ก็ชมบรรยากาศนอกวังก่อนครับ นั่นแหละครับโอ้โหผู้คนนี่แม่มากมายครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปในวังเนาะไปดูเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับข้างในเนาะ น่าเที่ยวแล้วครับแสงสีเสียงตะการตาครับ โอ้โหดูเลยครับระยิบระยับเลยแม้แต่ต้นไม้เนาะ ตื่นตาตื่นใจครับ เข้ามาเลยครับวันนี้ มาเยี่ยมชมวังครับ มาเที่ยวงานครับ นี่นะครับพื้นที่ครับกว้างใหญ่โตมโหฬารนะครับ นี่ครับพื้นที่ในวังเนาะกิจกรรมต่างๆครับ นี่ครับประตูวังเนาะเราก็เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมอะไรเขาเนาะอยู่ข้างในบ้างครับโอ้โหทุกคนครับ แต่งชุดไทยเนาะสวยๆครับ นี่เลยครับ พระนารายณ์ราชนิเวศครับ แม่วังแห่งนี้ยังสมบูรณ์ครับรั้วรอบขอบชิดเนาะ นี่ครับแสงสีเสียงครับ โอ้ลานวัฒนธรรมครับตรงนี้เนาะ แม่ ผู้คนก็แต่งชุดไทยครับ สวยๆครับ มาประกวดประชันกันแล้วครับแม่นี่เลยครับสาวๆครับ ชุดไทยล้วนๆเลยครับ นี่ครับลานกิจกรรมมันจะมีอะไรทำบ้างเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับกิจกรรมต่างๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้แบบไทยๆครับ พร้อมจำหน่ายด้วยนะครับนี่ครับ โอ้โหมากมายนะครับ ทุกอย่างที่เป็นแบบ ไทยๆเลยครับ ยุคโบราณเนาะ แม่ขนมต่างๆก็แทบจะไม่เคยเห็นแล้วครับ นี่นะครับ เป็นการปั้น เครื่อง ประทินผิวครับแม่นั่นแหละครับดินสอพองครับ ของเมืองลพบุรีเนาะ เป็นที่ขึ้นชื่อนะครับ ในงานสงกรานต์เมื่อไหร่ครับดินสอพองที่นี่ก็จะถูกจัดจำหน่ายไปทั่วประเทศเนาะ นี่เลยครับ ทำเป็นเครื่องประทินผิวครับ แม่นี่เขาเรียกแป้งแล้วครับ แป้งล่ำแป้งอะไรต่างๆเนาะ ที่ทำจากดินสอพองครับมากมายครับนี่เลยครับ ความสวยงามของชุดไทยเนาะ นักท่องเที่ยวก็มากมายครับนี่ครับในวังเนาะ มาเจอทหารวังครับมา มาดนี่ขึงขังครับโอ้โหนั่นแหละครับ ทหารยามเนาะ แม่ตีกลองนะปึ้งปังปึ้งปังนะครับ ตื่นตาตื่นใจทีเดียวเชียวครับ นี่ครับ ทหารเวรทหารยามครับเดินตรวจตาพระราชฐานข้างในเนาะ แม่ ดูเถอะครับ สวยๆครับ นี่ก็กองอำนวยการครับ ทหารวังก็จะมาเปลี่ยนเวรที่นี่ครับดูนะครับอย่างกับหุ่นยนต์เลยครับอย่างกับรูปปั้นเนาะ แม่นิ่งเลยครับหน้าตาเนาะ ครับช่างบ้านบานใจก็จะพาชมครับเข้าไปครับว่ามีกิจกรรมอะไรครับ ตามไปครับทุกคน แม่มองเห็นอยู่นี่ก็น่าจะเป็น ลานการแสดงแล้วครับ จินตนาการทางประวัติศาสตร์เนาะ โอ้โหกั้นเชือกพอดีครับ เขาเปิดให้พอดีเลยครับแม่นั่นแหละครับ ได้เดินเข้าไปเยี่ยมชมครับ ข้างในมีการแสดงอะไรบ้างเนาะ โอ้โห ผู้คนครับ มากมายครับนี่ครับมาเยี่ยมชมเนาะตื่นตาตื่นใจครับ
คอนสแตนตินเจรติ
นี่ครับการแสดง
ฟอคอน
นั่นแหละครับ
ขอเดชะพระอาญามิคุ้มเก่ล้า
แม
ชาติที่มีอำนาจพอจะช่วยอยุธยาเราให้ต่อรองนานาชาติอารยะได้
สวยสดงดงามจริงครับจินตนาการในประวัติศาสตร์ครับ
เห็นไม่มีชาติใด เกินฝรั่งเศสพระพุทธเจ้าข้า
โอ้โห
มิใช่ด้วยว่า
ขนลุกครับ โอ้โหนี่นะครับขนลุกเลยครับแม่ดูนะครับจินตนาการในประวัติศาสตร์เนาะ แม่ยิ่งชมยิ่ง ติดตาตึงใจครับ นี่ครับแสงสีเสียงเป็นบ่อเกิดครับ อยู่ตรงนี้เองครับนี่นะครับ เบื้องหลังเนาะ โอ้โห บรรยากาศครับนี่ครับอัศจรรย์ผู้ชมเนาะนั่งชมครับ ในการแสดงครับจินตนาการประวัติศาสตร์ ผู้คนก็ตึงตาตึงใจนะครับไม่ลุกหนีไปไหนนะครับ ประวัติศาสตร์ของวังพระนารายณ์ราชนิเวศครับนี่ครับความเป็นไปเป็นมาครับ ของวังแห่งนี้เนาะ โอ้โห ยิ่งชมก็ยิ่งขนลุกนะครับแม่นั่นแหละครับ ความสวยงามเนาะ
กษัตริย์ของเราทรงมีพระทัยเปิดกว้าง
ผู้คนมากมายครับสมัยก่อนยุคก่อนเนาะ
ทรงเข้าพระทัยในธรรมเนียมของชาวตะวันตก
ติดต่อค้าขายครับ
ไปกัน
เป็นความรุ่งเรืองครับเจริญรุ่งเรืองอีกยุคสมัยหนึ่ง
ในการถวายพระราชสารครานั้น ราชทูตฝรั่งเศส ไม่ยอมยกพระราชสารขึ้นถวายเกินศีรษะตน แม้ฟอลคอนจะส่งสัญญาณให้ยก
แม่ เห็นพี่น้องยุคโบราณแล้วเนี่ย โอ้ ปลื้มปิติครับ มาอีกหน่อยก็เจอทหารนี่แล้วครับเดินวนมานี่นะครับ ทหารเปลี่ยนยามเนาะ นี่ครับยืนตัวตรงแนวครับเป็นภาพที่สวยงามครับ จะไปไหนต่อเนาะนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมครับ ของเมืองลพบุรีเนาะเป็นสินค้า ค้าขายนะกิจกรรมตรงนี้เนาะโอ้โหพื้นที่กว้างใหญ่โตครับ นั่นแหละครับ ค้าขายประเภทสินค้าโอท็อปครับ เดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยๆเนาะ แม่มีแค่มีอะไรให้นั่งครับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจครับชมบรรยากาศครับในวังครับ โอ้ยิ่งน่าชมครับตื่นตาตื่นใจครับ นี่ครับสามล้อก็มีครับมานี่นะครับกำลังรำวงสนุกสนานเลยครับโอ้โห
จะเลี้ยงสมโอทองดี นะฉันน่าจะแป้งอ้วไม่เคยเห็นแต่แปลงในวี ฉันกลัวพวกคนละมาเมาพูดจาลักลอกใจออกทีวีเสียงฉันเหมือนปี๊บต้องบอกคนบางกอกที่ก็ยอว่าฉันเสียงดี อย่ามาเลยพี่ที่ก็เลือกงานพี่คืนมาคุยเมาจะโดนอีโตทองดี ส่งไปต่อให้นักร้องชายนะคะ
ตลาดกลางโมก
จะช่วยคำนา ข่าวมันขึ้นราคาอยากมีข้อตาคำนาดู ที่จอดหาปูนอนบัวแกออกไปบอกพ่อแม่ให้แกได้รับรู้
แม่เป็นมุมที่สนุกสนานครับตรงนี้ครับ โอ้โห ได้พักผ่อนหย่อนใจของจริงนะครับนี่ครับ เพลิดเพลินครับดนตรีไทยครับ ม่วนซื่นโฮแซวครับตรงนี้เนาะ นี่เป็นตลาดมอญครับตลาดซาโมนครับ ตรงนี้ก็มีอาหารการกินครับ นั่นแหละครับเป็นตลาดเนาะ ตลาดแบบชาวบ้านสมัยยุคก่อนนะครับ ไทยๆครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาของกินครับนี่ครับมีแคร่ให้นั่งเนาะ เดี๋ยวตามมาตรงนี้เลยครับ ของกินเราก็จะ พร้อมแล้วครับนานแล้วครับจัดเตรียมมาแล้วครับกินข้าวในวังครับแม่อร่อยอร่อย